จำได้กับเข้าใจคนละอัน พอจำได้ปั๊บ ธรรมธารณา ฟังธรรมครั้งแรกโสตาวทานา เงียงโสตลงฟัง ฟังแล้วธรรมธารณาทรงจำธรรมนั้นไว้ หลังจากนั้นอัตถุปริขาไปนอนมือกายหน้าผากคิด คิดเออท่านพูดอย่างนั้นครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เหตุอันนี้ไปสู่ผลอันนั้นผลอันนั้นมาจากเหตุอันโน้นมันโยงกันไปอย่างนี้เริ่มเข้าใจ พอเริ่มเข้าใจนี้ก็จะเกิด ลักษณะปราโมทย์ ชื่นใจไว้เออเราเข้าใจเกิดความสดชื่นแล้วก็เกิดปีติ เอิบอิ่มพอใจที่จะครุ่นคิดที่ละเอียดละเอียดละเอียดลงไป แล้วก็จะส่งให้เกิดปัสสัทธินั่งคิดก็จนลืมปวดแข้งปวดขา ตรงนี้มันกลายเป็นธัมมวิจยะ วิจัยธรรม หลังจากนั้นก็เกิดความสุขเกิดสมาธิยถาภูตญาณนำไปสู่ความ ประจักษ์แจ้งความจริง